สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคเที่ยงประจำวันศุกร์ที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 นะคะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับคุณกรองแก้วชัยกฤษและดิฉันสุชาทิพย์จิรายุนนท์ค่ะ
ช่วงแรกเราไปดูความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลก่อนนะคะสหภาพแรงงานของอสมทก็เข้ายื่นหนังสือต่อปฏิบัติหน้าที่ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีให้ตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันและบอร์ดอสมทเพื่อให้นโยบายการปราบปรามทุจริตของคสช.นั้นเป็นรูปธรรมนะคะติดตามจากคุณปวีณาฟักทองรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลค่ะเชิญค่ะคุณปวีณาคะ
คุณกรองแก้วคุณสุชาทิพย์ค่ะหลังจากที่ได้รับหนังสือจากตัวแทนของอสมทแล้วนะคะปฏิบัติหน้าที่ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำว่าจากนี้ไปค่ะจะนำเรื่องที่มีการนำเสนอขึ้นมาไปตรวจสอบหาข้อเท็จจริงแล้วก็จะพิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อที่จะให้การดำเนินการเป็นไปอย่างถูกต้องมากที่สุดโดยเน้นย้ำนะคะว่าภาครัฐรวมถึงรัฐวิสาหกิจนั้นจะต้องเป็นหน่วยงานที่เป็นตัวอย่างให้กับประชาชนและเป็นแบบอย่างให้ความทุจริตนั้นเกิดขึ้นให้ได้ค่ะ นายสุวิทย์มิ่งมนประธานสหภาพบริษัทอสมทจำกัดมหาชนพร้อมด้วยตัวแทนพนักงานอสมท ยื่นหนังสือต่อหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลปฏิบัติหน้าที่ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะเพื่อขอให้ตรวจสอบอสมทและเสนอให้เป็นหน่วยงานปราบปรามการทุจริตต้นแบบหากพบการทุจริตให้ลงโทษอย่างเด็ดขาดเนื่องจากอสมทมีปัญหาหลายอย่างและคณะกรรมการชุดเก่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อีกทั้งบอร์ดรัฐวิสาหกิจหลายแห่งมีการลาออกเนื่องจากว่ารัฐบาลชุดเดิมสิ้นสุดลงจึงอยากให้บอร์ดอสมทลาออกเพื่อเปิดทางให้บอร์ดชุดใหม่เข้ามาแก้ไขปัญหาโดยขอให้คัดเลือกบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำงานอีกทั้งยังไม่สามารถตัดสินใจปัญหาโครงการโครงข่ายโทรทัศน์ดิจิทัลที่ยืดเยื้อและเกิดความเสียหายจำเป็นต้องเช่าอุปกรณ์กว่า 8 ล้านบาทโดยพนักงานอสมทพร้อมสนับสนุนให้ความร่วมมือในการตรวจสอบและปราบปรามการทุจริต ทางด้านของหม่อมหลวงปนัดดาก็กล่าวนะคะว่าได้ติดตามเรื่องที่อสมทมีการเคลื่อนไหวมาหลายวันซึ่งการยื่นหนังสือของสหภาพถือเป็นสิ่งที่ถูกต้องและจะนำเรื่องเข้าสู่กระบวนการหาข้อเท็จจริงโดยการทุจริตคอร์รัปชันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยทุกหน่วยงานต้องเข้าไปดูแลโดยจะเสนอผู้บริหารระดับสูงค่ะพร้อมย้ำเรื่องความคุณธรรมจริยธรรมว่าเป็นสิ่งที่รักษาบ้านเมืองรัฐต้องเป็นตัวอย่างและยืนยันว่าจะหาทางออกอย่างรอบคอบและเร็วที่สุด
อันนี้มันจะเป็นอย่างนั้นอีกหรือเปล่า
ผมขอกราบเรียนท่าน เรื่องคุณธรรมจริยธรรมเป็นสิ่งที่ค้ำจุนชาติบ้านเมืองในยามนี้ โดยเฉพาะในเวลาซึ่งบ้านเมืองเผชิญต่อวิกฤตหลายๆเรื่องที่ผ่านมา ในเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองในการดำรงชีวิตที่เป็นคุณธรรมจรรยาเป็นแบบอย่างให้กับผู้คน ฉะนั้นรัฐต้องเป็นตัวอย่าง กระผมจะขอนำเรื่องนี้สู่การพิจารณาแล้วก็พูดคุยหารือกัน กับบุคคลที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยความรอบคอบครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวที่กองบัญชาการกองทัพบกนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกในฐานะหัวหน้าคสช.ได้มอบหมายให้พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรองผู้บัญชาการทหารบกในฐานะเลขาธิการคสช.เป็นประธานการประชุมติดตามการทำงานของกลุ่มงานต่างๆและการประเมินสถานการณ์ประจำวันขณะที่พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกในฐานะหัวหน้าฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมได้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งได้เน้นย้ำและก็มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยรวมถึงกรุงเทพมหานครนะคะเป็นผู้ดูแลเรื่องของการปราบปรามและการบำบัดโดยดึงภาคประชาชนและ NGO มาเดินหน้าแก้ไขร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรมขณะที่บริเวณด้านหน้าค่ะนายเอกพันธ์ปิทวานิชและนางสาวประทับจิตนีลภัยจิตตัวแทนสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษามหาวิทยาลัยอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมมายื่นข้อเสนอนะคะต่อคสช.เพื่อให้ดูแลเรื่องของสิทธิมนุษยชนเนื่องจากว่าการดำเนินการของคสช.หลายๆอย่างนั้นค่อนข้างจะขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนไม่ว่าจะเป็นการเรียกบุคคลเข้าไปรายงานตัวการปิดล้อมตรวจค้นการควบคุมตัวโดยไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาล่วงหน้ารวมถึงไม่มีการแจ้งสถานที่ด้วยจึงขอให้คสช.นั้นระมัดระวังเรื่องของการดำเนินการดังกล่าวเพราะอาจจะขัดต่อสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานและยึดมั่นสิทธิมนุษยชนพื้นฐานของประชาชนด้วย ส่วนการแถลงข่าวของทีมโฆษกคสช.ในวันนี้นะคะก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีการแถลงหรือไม่เนื่องจากว่าไม่ได้มีการประชุมเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวตามที่มีการพูดคุยแล้วก็มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้เมื่อมีความชัดเจนแล้วดิฉันจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณกรองแก้วและคุณสุชาทิพย์ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณปวีณาคะ
ค่ะส่วน